แล้วก็ไปหาไอ้ทนายนกเขา ทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศวันวันหนึ่งรวมหัวกับไอ้จตุพร ด่าฝ่ายนี้ยังกับเขาไปทำอะไรให้มึง มึงเป็นคนทำเขานะ20 ปีมาเนี่ยถ้าเขาตกระกรรมบาปอะไรถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกมึงคิดเนี่ยเวรกรรมบาปกรรมติดตัวพวกมึงตั้งเท่าไหร่ สรุปเลยมึงก็พูดออกมาตรงๆว่าการที่มึงจะมาบี้ทักษิณเนี่ยเพราะมึงเกลียด กูลงทุนลงแรงกันแทบตาย นะพันธมิตร ไล่พี่กปปสไล่น้อง วันนี้มึงสองคนมากดดันเขา เอาความชอบธรรมอะไรมา สิ่งที่พวกมึงทำวันนี้ก็คือมึงกลัวเสียของมึงกลัวเสียหน้ามึงเสียฟอร์ม มึงไล่เขาแทบตายสุดท้ายเขากลับมาเป็นเทวดา มึงด่าเขาทุกวันตั้งแต่เขาไปยันจนกระทั่งเขากลับมานอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย เขากลับมาเพราะอะไรมึงก็น่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจ ด่าเขาทุกวันแล้วเป็นยังไง ไล่เขาจะเป็นจะตายสุดท้ายเขากลับมาเป็นเทวดาอยู่ชั้น14ก็ถ้าเขาเป็นเทวดาอยู่ชั้น14จริงๆเนี่ยมึงจะยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขา นะ เทวดา กับหมาข้างถนนนะคนละเรื่อง รู้จักอยู่ และยิ่งพรรคการเมืองที่เอาเรื่องนี้เข้าไปพูดในสภาเนี่ย อ้างความยุติธรรมนู่นนี่นั่น วันนี้มันไม่ใช่เรื่องของการต่อสู้หรือเผด็จการหาอะไรเลยตัวมึงเองก็เข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งเข้าไปนั่งอยู่ในสภา ทำไมไม่รู้ว่าการพูดถึงบุคคลที่สามซึ่งเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วย แล้วไปพูดอย่างนั้นน่ะ แล้วบอกว่าแตะไม่ได้เลยใช่ไหมแล้วมึงจะแตะเขาทำไม เขาเกี่ยวข้องอะไรในสภา เขาไม่ได้เป็นบุคคลที่เป็นพรรคการเมืองหรือเป็นนักการเมืองหรือมีส่วนเกี่ยวข้อง กับรัฐบาล มึงทำไมไม่ดูแลปากท้องพี่น้องประชาชน ถ้ามึงรักความเป็นธรรมเนี่ยนะมึงช่วยกรุณาไปกดดันเรื่องที่เด็กๆเนี่ยโดนมาตรา112ที่ติดคุกอยู่ทุกวันนี้ไปดูเขาบ้างไหม เขาออกมาเพราะใคร ใครไปเสี่ยม พอถึงเวลาที่จวนตัวก็บอกไม่รู้จัก ภาพก็มีออกชัดเรียกแม่อย่างนั้นแม่อย่างนี้ พ่ออย่างนั้นพ่ออย่างนี้ พอถึงเวลาขึ้นมาปล่อยให้เด็กติดคุกไม่เคยไปเหลียวแล เด็กมันพูดเองกูไม่ได้พูดเอง ทำไมไม่เอาเวลาตรงนั้นเนี่ยไปดูแล ถ้ารักความเป็นธรรมจริงทำไมปล่อยให้เด็กไปติดคุก แล้วก็เห็นโอ้โหอยากจะแก้มาตรา112กูเห็นมึงทำหนังสือขอเครื่องราชอ่ะ เอาไปทำอะไร อยากได้ไปทำพ่อง มึงอย่าเอา อย่าปากว่าตาขยิบ ด่าคนอื่นคือสู้ไปกราบไป พอถึงมึงเนี่ยนะโอ้โห กราบสวยกว่าใครสตาไงไม่ได้ว่าอะไร เอาเรื่องของคนที่เจ็บป่วย คือติดคุกแล้วถ้ารับความยุติธรรมจริง ทำไมถึง อ้าง แล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวแค่กรณีของทักษิณคนเดียว และไอ้ที่ปาบอกว่าทักษิณได้อภิสิทธิ์ คนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้อภิสิทธิ์คนจนมีสิทธิ์ไหมคะนู่นนี่นั่นเนี่ยมึงก็ไปหามาค่ะว่ามีใครบ้างที่ไม่ได้รับอภิสิทธิ์ตรงนี้ ที่มันเข้าเกณฑ์ เข้าตามหลัก ของพรบที่เขากำหนดออกมาเนี่ย แล้วถ้ามีใครที่มันยังไม่ได้รับความยุติธรรมตรงนี้มันไม่ใช่หน้าที่มึงเหรอที่จะไปเรียกร้องให้เขาอะ ไม่ใช่หน้าที่ที่จะมาเรียกร้องว่าต้องจัดการกับไอ้ทักษิณ ถ้าทักษิณคนเดียวหายไปจากสายตามึงมึงคือจะกินได้นอนหลับ แล้วมันเรื่องอะไรอ่ะ มันเรื่องอะไร สุดท้ายลงถนนกันเพื่อ บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้มึงต้องคิดนะว่ามึงก็มีส่วน สองครั้งของการรัฐประหารเนี่ยมีอันไหนบ้างที่ไม่ได้เห็นหน้าพวกมึงอะ สมัยพันธมิตรก็เป็นอาหารดีดนตรีแดกอร่อยของมึงอะ พอมากปปส.ก็ขึ้นเวทีกันไม่อับไม่อาย ทำเป็นมาลาออกเพื่อไม่ให้มีเรื่องถึงพรรค พอยุติการชุมนุมก็กลับมาสมัครเหมือนเดิมมึงตระบัดสัตว์ยิ่งกว่าใครอีกกูจะบอกให้พวกมึงอะ ที่มาบอกว่าเพื่อไทยตระบัดสัตว์เนี่ยไปลองไปคิดดูว่าคนที่ตระบัดสัตว์แรกๆเลยคือใคร พวกมึงนั่นแหละ หาเสียง ด่ารัฐบาลลุงตู่ด่าประยุทธ์ ด่าจนกระทั่งคนเนี่ยเขาเลือกเข้ามา เสร็จแล้วเป็นยังไง ก็ไปซบกันคนหนึ่งได้เป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งได้เป็นประธานสภา สมอกสมใจมึงแล้วไหม คือมึงตระบัดสัตว์ไหม ไม่ต้องเอาเลี้ยงเอาข้าวผัด ไปเยี่ยมเขาค่ะเขารวยเขามีกิน เขาไม่แดกของมึงหรอกค่ะมึงเก็บเอาไว้แดกเองเถอะ หรือมึงเก็บเอาไว้ให้ญาติผู้ใหญ่มึงอะเวลาญาติผู้ใหญ่มึงจะต้องไปแอดมิดที่ไหนเนี่ย มึงก็ค่อยเอาไปเยี่ยม สถุนค่ะบอกเลยเขาเป็นพ่อมึงก็ได้มึงทำเขาไปได้ยังไง แล้วมึงเอาเรื่องนี้เข้าไปพูดในสภาเนี่ยเขาก็ยิ่งมองว่าเอาตกลงมึงเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายแค้นแล้วมึงแค้นอะไรเขา สมาชิกมึงคนหนึ่งหาเสียงบอกว่าจะมาแก้แค้นไม่แก้ไขใครไปทำอะไรมึง เอาไปพูดในสภาเนี่ยเขาเป็นบุคคลที่สามซึ่งไม่มีโอกาสมาแก้ตัวความจริงแล้วผิดระเบียบในสภานะทำไมไม่มีใครพูด การไปพูดถึงบุคคลที่สามในสภาเนี่ยจริงๆไม่ได้ เพราะคนคนนั้นไม่มีโอกาสที่จะลุกขึ้นมา ไม่มีโอกาสที่จะลุกขึ้นมายกมือ แล้วก็ขอชี้แจง แต่พวกมึงพูดเล่นกับเขามันปากคือในสภามีแต่เรื่องนี้ เรื่องอื่นไม่มีปัญญาคิดหรือไงเรื่องที่จะพัฒนาประเทศจะช่วยเหลือประชาชนเนี่ยคิดที่อะไรไม่ออกเหรอ คิดได้อย่างเดียวว่าจะต้องเล่นงานทักษิณ ถ้าให้กูเดานะกูมองไม่เห็นว่าเหตุผลอะไรพวกมึงถึงยังไม่หยุด ถ้าไม่ใช่เพราะว่าต้องการจะก่อม็อบ สานต่อปูทางไปสู่การทำมาหากินรอบต่อไป หรือมีใครให้มึงออกมาเพื่อมันเป็นเงื่อนไขในที่สุดประเทศถึงทางตันก็มีอัศวินขี่ม้าขาวมา มึงออกมาเองกูไม่เชื่อ เหมือนที่มึงไม่เคยเชื่อว่าคนเสื้อแดงเนี่ยออกมาชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธเช่นเดียวกูก็ไม่เชื่อ ว่าพวกมึงออกมาเองคิดได้เองมึงมีสมองคิดได้เองเหรอ ออกมาแต่ละครั้งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางถ้าเอารถมาก็ต้องเติมน้ำมัน ถ้ามาอยู่กันเป็นวันๆมึงก็ต้องแดกข้าวไหมข้าวน้ำก็ต้องกิน ใครควักกระเป๋าใช้ช่วยมึง เดี๋ยวก็ไปหาหมอไอ้หมอตอนควายเนี่ย วันนี้แม้กระทั่งชื่อพรรคของตัวเองก็ต้องรีบไปเปลี่ยนนะตัวซี้ตัวสั่น แล้วก็ไปหาไอ้ทนายนกเขา ทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศวันวันหนึ่งรวมหัวกับไอ้จตุพร ด่าฝ่ายนี้ยังกับเขาไปทำอะไรให้มึง มึงเป็นคนทำเขานะ20 ปีมาเนี่ยถ้าเขาตกระกรรมบาปอะไรถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกมึงคิดเนี่ยเวรกรรมบาปกรรมติดตัวพวกมึงตั้งเท่าไหร่ สรุปเลยมึงก็พูดออกมาตรงๆว่าการที่มึงจะมาบี้ทักษิณเนี่ยเพราะมึงเกลียด กูลงทุนลงแรงกันแทบตาย นะพันธมิตร ไล่พี่กปปสไล่น้อง วันนี้มึงสองคนมากดดันเขา เอาความชอบธรรมอะไรมา สิ่งที่พวกมึงทำวันนี้ก็คือมึงกลัวเสียของมึงกลัวเสียหน้ามึงเสียฟอร์ม มึงไล่เขาแทบตายสุดท้ายเขากลับมาเป็นเทวดา มึงด่าเขาทุกวันตั้งแต่เขาไปยันจนกระทั่งเขากลับมานอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย เขากลับมาเพราะอะไรมึงก็น่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจ ด่าเขาทุกวันแล้วเป็นยังไง ไล่เขาจะเป็นจะตายสุดท้ายเขากลับมาเป็นเทวดาอยู่ชั้น14ก็ถ้าเขาเป็นเทวดาอยู่ชั้น14จริงๆเนี่ยมึงจะยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขา นะ เทวดา กับหมาข้างถนนนะคนละเรื่อง รู้จักอยู่ และยิ่งพรรคการเมืองที่เอาเรื่องนี้เข้าไปพูดในสภาเนี่ย อ้างความยุติธรรมนู่นนี่นั่น วันนี้มันไม่ใช่เรื่องของการต่อสู้หรือเผด็จการหาอะไรเลยตัวมึงเองก็เข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งเข้าไปนั่งอยู่ในสภา ทำไมไม่รู้ว่าการพูดถึงบุคคลที่สามซึ่งเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วย แล้วไปพูดอย่างนั้นน่ะ แล้วบอกว่าแตะไม่ได้เลยใช่ไหมแล้วมึงจะแตะเขาทำไม เขาเกี่ยวข้องอะไรในสภา เขาไม่ได้เป็นบุคคลที่เป็นพรรคการเมืองหรือเป็นนักการเมืองหรือมีส่วนเกี่ยวข้อง กับรัฐบาล มึงทำไมไม่ดูแลปากท้องพี่น้องประชาชน ถ้ามึงรักความเป็นธรรมเนี่ยนะมึงช่วยกรุณาไปกดดันเรื่องที่เด็กๆ